ประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ตำบลบ้านด่าน อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี
พบพระนาคเสนครั้งที่สอง หลวงปู่คำคะนิงหลังจากได้แยกย้ายกับหลวงพ่อปานที่เชียงตุง แล้วท่านก็ออกเดินธุดงค์ลงมาทางใต้ ผ่านป่าเขาลำเนาไพรเป็นเวลาแรมเดือน จนกระทั่งมาถึงอุโมงค์ของพระนาคเสน หลวงปู่ท่านก็ได้เข้าไปหาพระนาคเสนเล่าเรื่องที่ได้พบหลวงพ่อปานให้พระนาคเสนฟังจนหมด ในที่สุดพระนาคเสนจึงได้สรุปให้หลวงปู่คำคะนิงฟังว่า ทั้งหมดที่ท่านได้เล่ามานั้นแหละเป็นตัวธรรมที่เจ้าต้องการ เมื่อหลวงปู่คำคะนิงได้ฟังพระนาคเสนกล่าวเช่นนั้นก็ดีใจ ความไม่กลัวตายกลับทวีคูณขึ้น หลังจากลาพระนาคเสนก็ได้เดินธุดงค์เข้าไปถ้ำไหนป่าไหน ความกลัวตายไม่มีในใจท่านเลย ท่านเดินธุดงค์ผ่านหมู่บ้านใดก็แสดงธรรมโปรดญาติโยม ด้วยธรรมะอันลึกซึ้ง หลวงปู่ท่านบอกว่าท่านไม่เคยเรียนหนังสือหนังหาทางด้านธรรมะมาเลย แต่แปลกใจที่ว่าความรู้ที่ได้แสดงธรรมโปรดญาติโยม ไม่รู้ว่ามาจากไหน ท่านสามารถแสดงธรรมได้จนเป็นที่เคารพนับถือ จะไปทางไหนก็มีแต่ญาติโยมติดตาม หลวงปู่ท่านเกิดความเบื่อหน่าย ก็ได้หนีความวุ่นวายเข้าถ้ำไปอีกวาระหนึ่ง พบเณรคำผู้วิเศษเหนือมนุษย์ธรรมดา หลวงปู่คำคะนิงเดินธุดงค์ผ่านถึงภูเขาลูกหนึ่ง เป็นภูเขาที่แปลกและอัศจรรย์ที่สุด ไม่ว่าตัวหลวงปู่เองหรือต้นไม้ต้นไร ดูเหลืองอลามไปหมดบนภูเขาลูกนี้ หลวงปู่ท่านแปลกใจมากเลย ตกลงใจจะค้างแรมสักสองสามวัน ในระหว่างที่พักแรมบนภูเขาลูกนี้ หลวงปู่ท่านได้พบเณรองค์หนึ่ง อายุราวๆยี่สิบกว่าปี ยังหนุ่มแน่นอยู่เลย แต่พอได้สนทนากันก็รู้ว่าเณรคำองค์นี้อายุได้สองร้อยยี่สิบปี และพูดภาษามัคคะได้ สามารถพูดภาษากับสัตว์ร้ายต่างๆ เช่นเสือ ช้างสิงโต และผีสางได้ด้วย หลวงปู่คำคะนิงก็ได้อยู่ร่วมกับเณรคำ วันหนึ่งเณรคำเรียกสัตว์ดุร้ายต่างๆในป่านั้นมา พร้อมทั้งผีร้ายๆต่างๆ เช่น ผีกองกอย คือมีลักษณะพิเศษตรงที่ว่าเท้าของผีกองกอย ด้านหน้าจะกลับไปอยู่ด้านหลัง ข้างหลังก็จะกลับมาอยู่ข้างหน้า เณรคำจะเรียกสัตว์ร้ายทั้งหมด พร้อมผีดุร้ายต่างๆมาก็มาหมอบก้มไหว้ แสดงธรรมเป็นภาษาสัตว์ แล้วให้ศีลไม่ให้สัตว์ร้ายต่างๆ หรือผีก่อกรรมทำเวร ให้อยู่ในศีลในธรรม เรียกว่าจับเอาสัตว์ทั้งหมดในป่าพร้อมทั้งผีมาบวชใจ ส่วนหลวงปู่คำคะนิงเองตอนนั้นก็เพียงแค่ได้ฟังภาษาสัตว์รู้เท่านั้นแต่พูดไม่เป็น เวลาจะกินอะไรทำอะไรเณรคำก็มักจะเนรมิต เป็นที่ เป็นที่น่าอัศจรรย์แก่หลวงปู่เป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่คำคะนิงและเณรคำได้อยู่ที่ภูเขา อัศจรรย์ลูกนี้เป็นเวลาครึ่งเดือนกว่าก็ได้ออกเดินธุดงค์ไปด้วยกันจนกระทั่งมาถึงภูเขาแอลมีลักษณะ จะต้องเดินข้ามเหวไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งจะมีหินลูกหนึ่งเป็นทางข้ามหลวงปู่ได้ รับคำบอกเล่าจากเณรคำว่ามีพระกรรมฐานเอาชีวิตมาตายที่นี่เป็นจำนวน ร้อยแล้ว เณรคำยืนยันชี้ลงไปที่ก้นเหวให้หลวงปู่ดู หลวงปู่ก็ก้มลงไปดูเห็นมีแต่กระดูกเต็มไปหมด หลวงปู่ได้รับคำบอกเล่าจากเณรคำว่าผู้ที่จะข้ามได้จะต้องเป็นผู้ที่แก่กล้าในญาณสมาบัติสี่เท่านั้น จึงจะข้ามได้ต่อจากนั้นเณรคำก็เดินข้ามให้หลวงปู่ดูแต่หลวงปู่กลับข้ามไม่ได้จึงได้นอนรอ เณรคำอยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นเวลาเจ็ดวัน เณรคำจึงได้กลับมาหาแล้วบอกหลวงปู่ว่า ญาณสมาบัติสี่ของหลวงปู่ยังไม่แก่กล้าพอ หลังจากนั้นเณรคำกับหลวงปู่จึงได้ร่วมเดินทางธุดงค์ต่อไปถึงอ่างอ่างคำบนภูเขาหลวงก็มีลักษณะแปลกคือจะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ น้ำนี้จะใสมากสามารถมองเห็นกรวดหินดินทรายถึงก้นหนองน้ำแต่กลับไม่มีกรวดไม่มีทรายเลยมีแต่ทองคำจำนวน เป็นต้นเป็นตันๆจมอยู่ก้นหนองน้ำพร้อมทั้งกระดูกคนเต็มไปหมด มีคนจำนวนไม่น้อยที่คิดจะเอาทองคำแต่ต้องมีอันเป็นไปแม้แต่ฝรั่งก็เช่นเดียวกัน ที่มีเครื่องมืออันทันสมัยลงไปเอากันเอาชีวิตไปทิ้งก็มีส่วนคนที่โชคดีกลับขึ้นมาพร้อมกับทองคำแต่แล้วทองคำก็กลายเป็นดิน ดินเป็นหินไปนับว่าอ่างนี้แปลกและอัศจรรย์มากจากนั้นเณรคำก็พาหลวงปู่ออกธุดงค์ต่อไป พบเมืองมหัศจรรย์ เณรคำกับหลวงปู่ได้เดินธุดงค์มาถึงภูเขาช้างแห่ เขตเมืองพระรานที่บริเวณตรงนี้แปลกอยู่ที่ว่าที่บ้านเมืองรกร้างตั้งอยู่ประมาณ ห้าสิบหลังคาเรือนและบ้านเรือนเหล่านี้เป็นหินไปหมด อยู่เชิงเขาหินและมีทางเดินขึ้นไปบนเขาหินมีประตูหินปิดอยู่เณรคำจึงเอามือ ตบประตูหินนั้นสามครั้งทันใด ประตูหินที่ปิดก็เปิดออกเณรคำกับหลวงปู่ก็เดินเข้าไปในห้องอีก ภายในห้องมีหีบเป็นหินขนาดใหญ่ สี่ถึงห้า หีบ เณรคำจึงเรียกหลวงปู่เข้ามาดู แล้วต่อไปเณรคำจึงเอามือตบฝาหีบหินใบใหญ่ใบหนึ่ง สามที ฝาหีบหินใบใหญ่นั้นก็เปิดออก ภายในหีบนั้นมีแต่แก้วแหวนเงินทอง ภาชนะของใช้เป็นทองคำหมด หลังจากนั้นเณรคำจึงได้บอกหลวงปู่ ค้างแรมอยู่ในห้องนั้นสามวันสามคืน พอรุ่งเช้าวันที่สี่เณรคำและหลวงปู่ก็เห็นหญิงสาวแต่งตัวเหมือนนางฟ้าบนสวรรค์ ออกมาปรากฏตัวให้เห็น แล้วบอกให้เณรคำกับหลวงปู่รีบหนีออกไปจากที่นี่ อยากจะได้แก้วแหวนเงินทองอะไรก็เอาไป พูดจบนางฟ้าองค์นั้น ก็หายเข้าไปในประตูหินอีกด้านหนึ่ง เณรคำกับหลวงปู่เดินตามไป เณรคำได้เอามือตบประตูหินนั้นสามที ประตูหินนั้นจึงเปิดออก เณรคำกับหลวงปู่เดินผ่านประตูหิน และใช้มือ ตบ ทำอย่างนี้จนกระทั่งผ่านเข้าไปถึงเจ็ดชั้น พบนางฟ้ากำลังทอผ้าอยู่ ฝ้าทองคำ เณรคำจึงเดินเข้าไปถาม พร้อมหลวงปู่ว่า ทอผ้าให้ใคร และนางฟ้าชื่ออะไร นางฟ้าองค์นั้นตอบว่าชื่อนางสีดาที่กำลังทอผ้าอยู่นี้ จะเอาไว้ให้พระศรีอริยเมตไตรโย จะจะลงมาตรัสรู้ในโลกมนุษย์ อีกไม่นานนี้นางสีดาพูดจบ ก็บอกให้เณรคำและหลวงปู่รีบออกจากที่นี่ เพราะนางสีดากลัวจะมีอันตราย ผลสุดท้ายเณรคำและหลวงปู่จึงออกจากที่นั่นมาพักอยู่ที่ใต้ถุนเรือน บ้านหินสี่สิบหลังข้างนอก พอพักไปได้สักระยะหนึ่ง เณรคำและหลวงปู่เห็นพวกยักษ์ เดินก้าวมาเป็นกลุ่มๆ ลักษณะลักษณะยักษ์นี้ใหญ่โตกว่ามนุษย์ธรรมดามาก เดินผ่านมาตรงเณรคำกับหลวงปู่พักอยู่ ได้ยินพวกยักษ์พูดกันว่า กำลังเดินหาพวกมนุษย์ที่เข้ามาในบริเวณนี้ เมื่อยักษ์เดินผ่านไปเณรคำกับหลวงปู่จึงได้พากันเดิน ลงจากเขานั้นมา ระหว่างเดินลงเขาพบแต่กองกระดูกเรียงรายสองข้างทางไปหมด เณรคำก็พาหลวงปู่ลงมาถึงเชิงเขา พบพระกรรมฐานองค์หนึ่งปรากฏอยู่ เณรคำ บอกกับพระกรรมฐานองค์นั้นว่า ขอฝากโยมผ้าขาวคนนี้ด้วย พอพูดจบเณรคำก็หายตัวไปอย่างอัศจรรย์ หลวงปู่คำคะนิงได้พระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่คำคะนิงอยู่กับพระกรรมฐานสักระยะหนึ่ง ท่านก็ขอแยกทาง หลวงปู่ท่านออกธุดงค์ไป ในป่าลึกจนถึงภูเขาฤาษี หลวงปู่ท่าน ขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้น พบฤาษีตนหนึ่ง พระฤาษีถามว่ามาทำไมหลวงปู่ หลวงปู่ก็บอกว่าอยากรู้ธรรม พระฤาษีบอกว่าให้ไปเอาคัมภีร์เล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นพระคัมภีร์ของท่านเอง ซึ่งตอนนี้ได้ให้พระองค์หนึ่งไปเรียนอยู่ที่ภูเขา อีกด้านโน้น ให้หลวงปู่ไปให้หลวงปู่ไปตามเอา หลวงปู่จึงลาพระฤาษี เดินธุดงค์มุ่งหน้าไปภูเขา ถึงภูเขาอีดาง พบพระองค์นั้นที่ได้พระคัมภีร์ของฤาษีมา แต่พระ ภิกษุบอกหลวงปู่ว่าท่านได้นำไปเก็บไว้ที่ถ้ำบนภูเขางา ดังนั้นหลวงปู่จึงต้องเดินธุดงค์กลับไปเอา หลวงปู่ได้พระคัมภีร์นั้นแล้วก็เปิดอ่านดู แต่ละบทมีความสามารถ ใช้ต่างๆกัน เช่น สามารถย่นระยะทางได้ เดินบนผิวน้ำได้ เหาะเหินเดินอากาศได้ หายตัวได้ บันดาลให้มีลมฝนได้ ทำตัวให้หนักสามารถจมเรือลำใหญ่ๆได้ แต่พระคัมภีร์เล่มนี้แปลกและอัศจรรย์เป็นพิเศษมากกว่า ที่ว่า ใครมีพระคัมภีร์อยู่กับตัว เพียงแค่นึกคิดปรารถนาอะไร ก็จะบังเกิดขึ้นทันทีโดยไม่ต้องท่องบนพระคาถาในคัมภีร์นั้นเลย แต่กลับตรงกันข้าม ถ้าใครคิดจะท่องมนต์พระคาถาในพระคัมภีร์เล่มนี้ เพื่อให้ขึ้นใจแล้วก็จะเกิดมืดฟ้ามัวดิน มีลมฝน ฟ้าผ่าทันทีเป็นอัศจรรย์ใจยิ่ง พระมหากษัตริย์ลาวทรงถวายการอุปสมบทให้ หลวงปู่คำคะนิงได้พระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้มุ่งเดินธุดงค์ลงมาทางใต้ เขตนครจำปาสัก หลวงปู่ท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่เขาภูด่าง ความเลื่อมใสศรัทธาของคนในประเทศลาวเริ่มแพร่ขยาย กว้างขวางออกไปอย่างรวดเร็วมาก จากหมู่บ้าน รู้เข้าไปถึงตำบล จากตำบลเข้าถึงอำเภอ จากอำเภอเข้าถึงจังหวัด จากจังหวัดแผ่ขยายจนทั่วประเทศ ประชาชนประเทศลาวรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ ต่างมุ่งเดินทางมาทุกทั่วสารทิศ มุ่งสู่จังหวัดนครจำปาสัก ต่อมา ความนี้ได้ทราบถึงพระเจ้าศรีสว่างวัฒนา ซึ่งเป็นเหนือชีวิตแห่งประเทศลาว รวมทั้งพระญาติฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ จึงได้เสด็จมาที่เมืองปากเซ บนภูเขาอีด่าง แขวงเมืองจำปาสัก เมื่อเจ้าเหนือหัวศรีสว่างวัฒนาได้พบหลวงปู่ จึงกล่าวคำว่า ท่านเก่งมีอิทธิฤทธิ์มากหรือไร หลวงปู่ท่านว่าไม่ เจ้าเหนือหัวแห่งลาวก็ถามอีกว่า ถ้าไม่เก่งแล้วทำไมคนลือ เลื่อมใสไปทั่วประเทศ หลวงปู่ก็ตอบว่าใครเป็นคนพูด เจ้าเหนือหัวตอบว่าประชาชนทั้งประเทศ หลวงปู่ท่านก็ตอบว่านั่นคนอื่นพูด แต่ตัวท่านไม่เคยพูด ผลสุดท้ายเจ้าเหนือหัวชีวิตแห่งประเทศลาว เกิดความเลื่อมใส ขอขมาที่ล่วงเกินหลวงปู่ และเอ่ยขอหลวงปู่ สักอย่างหนึ่งจากหลวงปู่จะได้ไหม หลวงปู่บอกว่าได้ เจ้าเหนือชีวิตแห่งประเทศลาวบอกว่า ขอปลงผมซึ่งยาวจนถึงเอวออกจะได้ไหม หลวงปู่บอกว่าได้ ต้องบวชเป็นพระก่อน ในที่สุด วันกำหนดอุปสมบทซึ่งทางสำนักพระราชวังได้จัดขึ้น โดยมีพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายเหนือฝ่ายใต้พร้อมด้วยข้าราชการประชาชนแห่กันไปที่วัดหอเมืองเก่า แขวงจำปาสักในระหว่างที่ปลงผมหลวงปู่นั้น ทั้งฝ่ายสำนักราชวังก็ดี ข้าราชการประชาชนก็ดี ต่างก็เอาผ้าไหมแพรทองมาปูรองรับเส้นผมของหลวงปู่กันแน่น ไปหมดทั่วบริเวณในวัดและนอกวัด ในวันนั้นต่างคนต่างแย่งผมที่หลวงปู่ปลงแทบจะฆ่ากันเอาเลย จนเจ้าหน้าที่รักษาบ้านเมืองวุ่นวายไปหมด ครั้นเมื่อเวลาอุปสมบทก็มีพระสงฆ์ราชาคณะพร้อมทั้งสังฆราชเสด็จมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์รวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ รูป เมื่ออุปสมบทเสร็จหลวงปู่ได้อยู่ที่ภูเขาอีด่างอีกระยะหนึ่ง เห็นความวุ่นวายจึงเกิดความเบื่อหน่าย ท่านจึงแอบหนีออกมา โดยไม่มีใครรู้เลยว่าท่านไปอยู่ที่ไหน